ตั้งนานแล้วเห็นไหมคะ ถ้าไม่ตามไม่อะไรก็คงจะไม่เรียกอะไร แต่ไอ้ไหลเนี่ยเคยเคยไป ไอ้ไหลเคยพาแม่ไปที่สกลนครทีนึง ตอนนั้นที่ฉันเดาว่าถ้าไม่ไปเต่างอยก็ต้องไปที่ป่าไม้สกลนครที่เป็นตัว ตัวเหมือนกับเจ้าของจริงๆ เป็นตัวไปแจ้งความจริงๆ แล้วมันเองมันก็พูดออกมาว่าได้เคยไปคุยกับป่าไม้หกมาแล้วนะคะ ป้าก้านค่ะ สวัสดีค่ะ คุณเรซี่นะคะ สวัสดีค่ะ <coughs> ไอ้ไหลมันอาจจะแอบดีใจลึกๆก็ได้นะคะ ไม่แน่นะ แอบดีใจลึกๆว่าเอาแล้ววะ หมายจับอียานไม่มา ถ้าหมายจับกูมา กูก็มุ้งมิ้งเอาไปใส่แกงหน่อไม้ได้เหมือนกัน <laughs> ไอ้ไหลมันอาจจะคิดว่างานนี้แหละ แกงหน่อไม้กูมันต้องอร่อยเหาะอย่างแน่นอน ไม่มีหมายอียาน หมายกูเอง หมายครอบครัวกูเอง <coughs> ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะคะ หลายๆอย่างมันเป็นแผ่นดินไหวที่เถียงนาจริงๆ จริงๆ ถ้าเขาไม่ปากดีนะ ถ้าเขาไม่ไม่ปากดีก็คงจะไม่โดนอะไรอย่างนี้ พอปากดีคดีจบเรียบร้อยแล้ว แล้วสิ่งที่เขาพูด เขาบอกว่าทนายสมเกียรติปากดีอย่างนู้นอย่างนี้จะพาสาวิตรีไปติดคุก ไม่ได้นึกถึงคนอื่น ไม่ได้นึกถึงลูกความ แล้วตัวไหลเองไหลคิดถึงพ่อแม่ไหลไหม คิดถึงไหม หลักฐานมันมีเต็มคาราเบลเหมือนกันนะ คิดถึงไหม คนในภาพในคลิปอะไรมันมีชัดเจนอยู่แล้ว เห็นไหมคะว่าจนป่านนี้ทางเต่างอยก็ยังไม่ได้เรียกใคร ถ้าไม่มีการไปตามก็คงจะไม่เร่งอย่างที่ดิฉันบอก มันก็จะหวานเย็นไปเรื่อยๆเรื่อยๆค่อยๆไป แต่ปรากฏว่าเป็นเพราะว่าไอ้ตัวคนกระทำผิดมันปากเก่งปากหมา แล้วไม่ยอมหยุด แต่ตอนนี้เรียกพี่เรียกทนายแล้วนะคะ ไม่เรียกไอ้หัวโล้นเหมือนเก่าแล้ว ไม่เรียกไอ้หนังหัวกับเส้นผม ไม่สามัคคีกันแล้วค่ะ ก็คือมีความนุ่มนวลมากขึ้น <coughs> คุณกรกฎสวัสดีค่ะ มีความนุ่มนวลมากขึ้น แต่ยังไงก็ไม่รอดเพราะว่ามันเดินทางแล้วนะคะ มันช้าไปแล้ว ก็รอดูว่า และโดยเฉพาะอย่างยิ่งดิฉันบอกเขาบอกมีหลายคน อย่างจันศรีเนี่ยมีการพูดทำนองว่า อ๋อรู้ทางออกแล้วล่ะ เพราะว่าที่ผืนนั้นน่ะมันเป็นที่ผืนเดียวกันทั้งหมดเจ้าของคนเดียว ถ้าไหลโดนมันก็จะต้องยาวไปเจ้าของคนเดียว ถ้าคุณจันศรีหัดรับฟังคนอื่นบ้าง ข้อมูลจากคนอื่นบ้าง ก่อนที่จะเอาอะไรไปว่าเขาไปพูดเขาเนี่ย อย่ามานั่งแต่ว่าเออมันเช้านี้มันแดกอะไรมันแดกแต่ครัวซองมันนั่นมันนี่ แล้วพวก เอฟ ซี ของจันศรีไม่ต้องมาดูว่าอีป้ามันเปิดไวน์ขวดที่เท่าไหร่แล้วทำไมหน้าตามันเหียก อย่างนี้ทำไมมันนู่นมันนี่อะไรอย่างนี้ ถ้าคุณฟังข้อมูลที่คนพูดเนี่ยนะคะ คุณก็จะเห็นว่าดิฉันเล่าไม่รู้กี่ครั้ง และก็ตามหนังสือก็มีบอกมาว่าที่ตรงนั้นเนี่ยมันไม่มีใครไปขออนุญาตใช้พื้นที่ ถ้าพูดภาษาบ้านๆก็คือมันไม่มีใครเป็นเจ้าของ เมื่อไม่มีใครเป็นเจ้าของมันก็คือมันเป็นป่าค่ะ แล้วมันมีพิกัดของมันเป็นล็อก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 ของมันไป มันมีพิกัดเป็นล็อกๆไปตามจุดพิกัดตรงนั้นที่ตรงนั้นไม่มีใครเป็นเจ้าของนะคะเพราะฉะนั้นจันสีจะมาทำอุ้ยรู้แล้วรู้แล้วมีทางออกแล้วก็หัวเราะคิกคักคิกคักก็ตัวเองมีทีมงานยิ่งใหญ่อะไรเนี่ยมัน ทำไมคุณถึงไม่ยอมมาดูไม่ยอมมาเชื่อจดหมายที่ดิฉันเอาให้ดูดิฉันเข้าใจว่าเขาต้องการจะให้โพสต์ทั้งใบแล้วเขาก็จะได้เอาไปใช้ว่านี่ฉันได้ข้อมูลมา นี่สิไอ้หำน้อยไอ้หำรีบนี่แหละค่ะ <chuckles> มันจะชวนพ่อชวนแม่ไปเที่ยวฮ่องกงด้วยคุณหนูรินสวัสดีค่ะคุณวรุณศรีสวัสดีค่ะขอบพระคุณมากค่ะคุณประกาศลำดวนนะคะสวัสดีค่ะ <coughs> ก็ วันนี้ก็คงจะได้ไปอีกปรับหนึ่งแล้วนะคะและสำหรับคนที่บอกว่าไอ้ไหลจะรอดอย่างนู้นอย่างนี้ดิฉันมองว่าทำไมคุณถึง มองว่าการ รุกป่าของคนอื่น เป็นเรื่องที่ป่าไม้ไม่ควรจะเอาเรื่องเป็นเรื่องที่ควรจะอารุ่มอร่วยกันได้เป็นเรื่องที่ไม่ผิดคนที่รุกป่าแล้วผิดจะมีได้คนเดียวคืออีแจ๊ค คนอื่นก็ไม่ผิด ตอนนี้มีความพยายามจะพูดว่าไอ้พวยก็ไม่ผิดกันอีกแล้วทั้งทั้งที่ศาลตัดสินเรียบร้อยคดีสิ้นสุดไปแล้วมีความผิดจริงนะคะตอนนี้พยายามที่จะกลับมาพูดไอ้พวยไม่ผิดอย่างนู้นอย่างนี้มันโน่นมันนี่มันคาบเกี่ยวมันเป็นที่ไม่มีที่ป่าตรงไหนอยู่ริมถนนไม่จริงค่ะ คดีรุกป่าตรงนั้นไง เขาได้สอบแผนที่แล้วว่ามันเป็นที่ของใครมันเป็นของป่าไม่ได้เป็นของอุทยานเป็นของป่าไม้นะคะที่ไอ้ไหลก็เหมือนกันเขาลงพื้นที่ตรวจพิกัดเรียบร้อยถ้าคุณไม่เชื่อในสิ่งที่ตัวป่าไม้พูดเองดิฉันก็ไม่รู้จะพูด ยังไงแล้วเหมือนกันนะ ทีนี้ ในกรณีของสาวิตรีกับของไอ้ไหลเนี่ยมันต่างกันอย่างไร มันต่างกันค่ะจุดที่ต่างก็คือว่าที่ตรงนั้น เป็นพื้นที่ ยกเว้นหรือว่าเป็นป่าแท้ๆสมมุตินะคะสมมุติที่ตรงนั้นถ้าไอ้ไหลมันเริ่มต้นจากการ ไปที่ป่าไม้แล้วก็ ขอยื่นเข้าทำประโยชน์มันอาจจะไม่ผิดนะคะป่าไม้อาจจะให้โอเคให้ทำประโยชน์ตรงนี้ได้แต่ต้องใช้เวลาอีกหน่อยนึงแต่นี่มันคิดว่ามันได้มาแล้วมันจะทำอะไรยังไงก็ได้ โดยที่ไม่ได้ไปมันก็ไม่ต่างอะไรกับไอ้พวยไปซื้อที่ของครูประดิษฐ์โดยครูประดิษฐ์เอาเฉพาะใบถ่ายเอกสาร ที่ไม่มีประทับตาว่ามันเป็นโมฆะมาให้ดูไอ้นี่ก็เชื่อแทนที่จะไปถามที่ที่ดินก่อนไปตรวจสอบดูว่าเอออะไรจริงไหมอาจจะเห็นว่าเป็นครูผู้ใหญ่ ก็ไม่ได้ตรวจสอบแล้วปรากฏว่าเอาเข้าจริงๆแล้วไอ้ใบนั้นมันเป็นโมฆะไปแล้ว มันก็เลยมีปัญหากันทั้งหมดแต่เท่าที่ดิฉันรับทราบมาคือคุณครูเนี่ยได้แจ้งเอาไว้นะว่าที่ตรงไหนถึงจุดที่เขามีสคของเขาครอบครองไอ้ตรงแหลมที่ออกไปตรงนี้อันนี้ไม่ได้นะอันนี้เป็นป่าแต่ปลูกพริกปลูกมะเขือปลูกมะละกอกินได้อยู่แต่อย่าเอาไปทำอย่างอื่น ถ้าจะปลูกอะไรเล็กๆน้อยๆนี่ได้อยู่ ดิฉันได้ยินว่าครูประดิษฐ์ได้เตือนแล้วได้บอกไว้ก่อนแล้วว่าไอ้ที่ขายให้เนี่ยมันถึงตรงไหนแต่ไอ้พวยก็ขยายออกมาเรื่อยออกมาเรื่อยออกมาเรื่อยคิดว่าเป็นของตัวเองคุณแสงจันทร์สวัสดีค่ะคุณโจโจ้นะคะคุณราชศรีค่ะ <coughs> ใช่ค่ะ เขา เขา เขาต้องแจ้ง ต้องขออนุญาตกัน ต้องบอกกล่าวกัน ต้องทำให้มันเป็นเรื่องเป็นราว เพราะฉะนั้นจริง ๆ สมมุติว่าถ้าไอ้ไหลมันเป็นคนที่ไม่ควายนะ ต้องยอมรับว่ามันควายจริง ๆ เมื่อวานนี้มี เอ่อ เอฟ ซี ซื้อหม้อทอด เอ่อ ไร้น้ำมันอะนะคะ ให้กับยายสมควร แล้วปรากฏว่าก็เอามาใช้กันที่เถียงนา ก็ไม่รู้จะทอดอะไรนั่นแหละ แล้วปรากฏว่าไอ้ไหลทำไม่เป็น ต้องเรียกให้นางต่ายที่จบ ปหก เนี่ยนะคะ มาสอนให้ ทั้งที่ของอย่างนี้แกะกล่องใหม่มา มันจะมีคู่มือวิธีการใช้ ก็แค่อ่านค่ะ แต่อาจ ไอ้คู่มือการใช้อาจจะไม่มีแปลเป็นภาษาไทยหรือเปล่า เป็นภาษาอังกฤษไอ้ไหลเลยอ่านไม่รู้เรื่อง ไม่รู้ว่าจะใช้อะไรยังไง ก็ต้องเรียกนางต่าย นางต่ายอาจจะมีแล้วหม้อหนึ่งที่บ้าน ใช้เป็นแล้วก็เลยมาสอนไอ้ไหล ต้องสอนตั้งแต่ว่าอันนี้บิดเอาเวลาเท่าไหร่จะตั้งอุณหภูมิ ไอ้ไหลก็ถามว่า อ้าว ตั้งอุณหภูมินี่ตั้ง เราจะเอาเท่าไหร่ก็ได้หรือ คือมันควายมากเลยนะ <chuckles> แค่มีปุ่มสองปุ่มหมุนนะ แล้วก็กดปุ่มทำงานแค่นี้เอง ไอ้ไหลไม่รู้เรื่อง เพราะฉะนั้นถ้ามันฉลาดจริงๆเนี่ยนะคะ แล้วเรียนจบมาเป็นข้าราชกงข้าราชการอะไรมาตามที่มันเล่าตามที่มันโกหกทั้งหลายเนี่ย มันน่าจะรู้ตัวมันเองมันก็บอกว่าที่ตรงนั้นเนี่ยเป็นที่ที่ป่าไม้เขาอนุญาตให้ทั้งหมดซื้อขายกันไม่ได้ มันก็น่าจะไปตรวจสอบก่อนว่าเออที่ตรงนี้เชิญป่าไม้มาดูซิว่าอะไรยังไงผมจะปลูกอะไรอย่างนี้ได้ไหมเป็นพิกัดตรงเนี้ยช่วยมาดูให้หน่อยว่าผมจะขอใช้ทำประโยชน์ได้หรือไม่ ถ้าสมมุตินะคะ ไม่มีใครยื่นทำประโยชน์แล้วตัวเองไปขอเป็นครั้งแรกแล้วป่าไม้ให้มันก็จะเป็นสมบัติของมันไปโดยปริยายไม่ต้องอะไรเลยค่ะ แต่นี่ความที่ไม่รู้ภาษาแล้วอยากอวดอยากกลางคิดว่าเอาเงินฟาดแล้วซื้อได้แถมตัวเองก็มานั่งเล่าแล้วก็ส่งหลักฐานเองด้วยว่าฉันเอาทองแม่ไปขายแล้วแม่ก็ไปจ่ายเงิน มีสาวิตรีนับเงินว่ากูจ่ายไปเท่าไหร่ประโยคนี้นั่นแหละค่ะเป็นประโยคที่ชี้ว่าไม่ใช่การซื้อขายของสาวิตรีแต่เป็นการซื้อขายของไอ้ไหลเพราะไอ้ไหลใช้คำว่ากูจ่ายเงินนั่นคือที่ของมัน <coughs>